ขนาดกลางคืนเนี่ยนะเปิด
อืมอืม
เหมือนไม่เปิดอ่ะ ต้องเอาสองดวงนี้เข้าไปช่วย
อ๋อมันเป็นไฟแบบนี้เอง
ใช่ค่ะคือมันเป็นแผ่นของมันไปเลย
เออถ้าไม่เปิดดูนะก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันเป็นอันนี้
มันเป็นชุดอย่างนี้ ชุด LED
คือก็ซื้อของราคาที่มันไม่แพงมามาใส่เผลอๆไม่ซื้อด้วยต่างหาก
ไม่หรอกมาไม่หรอกชั่วโมงนั้นก็คือมันก็มีประมาณนี้เขาก็
ใช่ค่ะใช่
ของมันไม่ได้วิวัฒนาเขาก็ถือว่าสว่างแล้วสำหรับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เพราะ
แต่พอเรามาใช้จริงเราเราสายตาคนเรามันไม่เหมือนกันไงบางคนก็ชอบสีเหลือง
แล้ว แล้วเมื่อสี่ปีก่อนเอาง่ายๆนะคะสี่ห้าปี
เออ ใช่ใช่
เอ้ยซื้อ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 มาเพิ่มในในห้องเราดวงด้วยนะ
ก่อน
เพราะว่ามันขาดไปดวงหนึ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เขาบอกก็ซื้อสำรองมาไว้ด้วยอืม
ก็เออก็เดี๋ยวเอาอันนั้นไปเปลี่ยนอันนั้นก็ได้ลองเอาเสร็จลองมาก่อนสองอัน
แล้วก็เอามาเก็บใส่ลิ้นชักเนี่ย ให้มันเป็นที่เป็นทางมันก็ไม่หายหรอก
เองจะเอาอะไร
เอาไปเอาไปเป็นตัวอย่างเลย แกะไปเลย
ตัวเทศเหรอ
แกะ
ไม่ต้องแกะแล้วจะเอาอะไรเอาไปเอาเอา
อืม
เอาโทรศัพท์
โทรศัพท์เออเอาเหมียวเหรอ
ครับผมอยู่ไม่รู้แบตหมดยังอยู่ใน นี่นี่นี่โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าน่ะ
เนี่ยนะ
ครับ
รุ่นใหม่
รุ่นนี้แหละ อย่างเท่อะ
อายจังไม่อยากเอายาก
เป็นหนึ่งเจ้ามือหวย แต่ไม่มีตาเลย
อืม อืมป้าป้าไม่ใช้เครื่องไหนบอกมั้ง
ไม่เอา รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ ผมใช้โทรอย่างเดียวไงปกติอ่ะ iPad ก็มีแล้วไง ผมก็เลยปะ
อย่าไปควักโชว์ใครเขานะ
โอ้
อาย
นี่แหละโคตรเท่จะไปหาสามสามหนึ่งศูนย์ใช้อยู่
เออเองคิดดีเนาะเองไม่เอากระดูกหมาเลยล่ะรุ่นกระดูกหมา
เอารุ่นอาม่าไหมอาม่าอากงอะ
เดี๋ยวไปเดินตลาดนัดอะ
เสียงดังด้วยนะ
เลย
เอาว่าแล้วกูแบตหมด
นั่น
อุ้ย
เอาของเราดีกว่า
เอาถ่ายแล้วก็
เดี๋ยวแป๊บนึง
ส่งเข้าไลน์ก็ได้
อ่ะ
ไม่หรอกเมียพูดถึงเนี่ยเขาก็รู้แม่ก็ใช้แบบนี้
ว่าไงช่าง
ช่างทำอะไรคะเออไอ ตัวนี้เขาไว้ทำอะไรเหมียวฮะเนี่ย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 ไอ้เนี่ยเขาไว้ทำอะไร
ก็ไขน็อตน็อตมันจะมีหัวหกเหลี่ยมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่หัวน็อต
อ๋อนี่ตัวไข่อ่ะเนี่ย
ใช่
อ๋อเพิ่งรู้
ไอ้ไอ้นั่นนี่เปล่าที่ที่เคย
ไม่ใช่
ประตูหน้าเปล่า
ได้ยัง
โอเคพอแล้วแค่นี้
เดี๋ยวมาดูดิกี้เอามาย่าจ๋าดูดิ
ไม่เห็นมันมีอยู่ทั่วไปไงเห็น
หกเหลี่ยมน็อตหัวน็อต
มันเป็น
เห็น
อะหัวน็อตเป็น
บวก
บ่อยๆ
หกเหลี่ยมมันมีหัวแฉกหัวหกเหลี่ยม
อ๋อตัวเล็กๆอือฮึ
นั่นคือมัน
นี่คืออะไรอ่ะ
มันกินน้ำได้
อืมอ่าง
ช่าง
อ่างอ่างเต่าเริ่มเริ่มบอกแล้ว
เขาบอกว่าพี่เหมียวพี่เป็ดนะเซอ้าว เขามีแต่หกหลุมหนึ่ง
ไม่
นี่สามหลุม โอ้หกหลุมหนึ่ง นี่สามหลุมหนึ่ง ไปเอาคืนบ้านพี่โก เสียที่ไหนก็เอาคืนที่เดิมสิคะพี่ พี่ตายบอกพี่อ๋อ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าว เหรอ
น้ำนะ
ก็มีเจ้าปิ่นไงล่ะ ไม่ใช่คุณตาย พี่โกบอกว่า ถูกต้องนะครับ เสียที่ไหนก็ไปเอาคืนที่นั่นครับ <laughs> โก
สรุปไปโฮมโปรใช่ไหม
โฮมโปรนั่นแหละที่เดียวได้ได้ของสวยด้วย
ส่งอย่างนี้เข้าไลน์ผมหน่อยนะ
เออกำลังนี่แหละ อย่าลืมถือไปแล้วกันกำลังหาลายเหมียวอยู่
ไม่ชวนใช่ไหม
ฮะ
ไม่ชวนใช่ไหม
เธอจะไปเหรอ
อืมถามเฉยๆก็ทุกทีเห็นไปไหนต้องเอาไปด้วยหนีบไปด้วย
ไปซื้อของเองแล้วกลับมาทำ
นี่ก็แกก็ถ่ายรูปไปดิ
ถ่ายรูป
หาไม่ได้แล้วรุ่นเนี้ยป้า
อืม
ถ่ายรูปเมียไปด้วยใช่ไหม
หาไม่ได้แล้ว
แวะซื้อน้ำให้ป้าด้วย
มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้วจ้ะ
ไม่มีไม่มี
ข้างนอกเห็นมีอยู่สองแพ็ค
อือฮึ
หมายมันเพิ่งจะหิ้วมา
หมดแล้ว
อะไรหมายว่าอะไร
หมดแล้ว หมดแล้ว
เราเห็นเมื่อกี้เราเดินเข้ามาน้ำวางอยู่สองแพ็ค
เออเจอก็
ก็มันมีรถกระบะไงจะได้ซื้อมาทีเดียว
ขายหลายแพ็คเออ
อืม
หน้าหมู่บ้านเห็นมีขายถูกอยู่นะตรงฝั่งขวามือ
ก็สามแพ็คร้อยอ่ะ
เออสามแพ็คร้อยไม่ต้องเซเว่นก็ได้อุดหนุนข้างทางอะ
อุ่นหนูห้อง
เดี๋ยวไปโฮมโปรก็ยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยไอ้ไอ้พี่นา
ทำไมแกต้องให้เมียสอนทุกเรื่องวะ
สามแพ็คร้อย
เมียก็ไปด้วยสักปะ
ไม่สามแพ็คร้อยอะซื้อมา
เห็นถามจัง
น้ำ
หนูจะไปเหรอ
จะไปเหรอ
หนูจะไปเหรอไปดิ
ไปเปล่า
ไปดิลูก
จะไปกับลุงเหมียวเหรอคะไปเลย
โลตัส
ไปเดินคนเยอะ
เออลุงเหมียวเขารีบไปรีบกลับลูกเดี๋ยวลุงเหมียวรีบเร็วๆนะรีบมาเล่นบ้าน
หนูจะกิ กินอะไรกันเปล่าเอาไอติมเอาอะไรไหม
โอ้พอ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 ไม่ต้อง คนละคนละเรื่องกัน
สีเอาชู่ๆเช็ดจมูก
ฮือด้วยฮือด้วยฮือด้วยฮือยังไงที่สอนไว้อะเออแล้วก็บีบบีบจมูกออกมา อืมที่สอนไว้เมื่อเช้าอะ
ใช่ลูกชายมาม่าเป็นหวัดเออ ต้องนอนโรงพยาบาลสองวันไม่ได้สองวันแล้ว
เนี่ยกี้ท่องกอไก่ย่าฟังเอง
ก็เอ้ยก็ไก่ A B D D มันไม่เอาแล้วเนี่ย
อ่านทำไงเวลาขึ้นโรงเรียนครูให้สอนกอไก่แล้วมันย้อนอยู่ตรงนี้ทำไง
ไหนท่องให้ฟังดิกีกี้กอไก่ขอไข่เร็ว
โอ้ ก็เอ้ยก็ไก่
แล้วทางที่ขึ้นง่ายๆไม่ขึ้นนะ
ขอไข่
ไปปีนอยู่ตรงนั้นมันเป็นอะไรของมันวะ
อยู่ในบ้านครอบครัวของเรา ก็เคยก็ไก่ A B C ไหมใช่ก็ไก่เอาเอา
ในใน
แดง
ในเกมน้องเอบีซีให้น้องก่อน
A B C D E F G มันมันหนูมันบอกว่า
พี่เนตรพี่เนตร ถามว่า
L E B
น้องลืมจ่ายประกันหรือเปล่าคะเห็นตัดเป็นรายเดือนมาสองเดือนละ
E F G I I
เราตอบไปเลยว่าไม่ลืมค่ะตังค์หมด
J K L M N O P
ช็อตดี
R
อื
U R
ม แหมเห็นใจไงแกก็น่าจะต้องรู้แหละ
นะ
จะถามทำไม
มันน่าจะตกไหมล่
อืม
สถานการณ์อย่างนี้
ะ มันน่าจะตกไหมล่ะ
อยากตัดยังไงก็ให้มันตัดไปตัวเองเรา
อืม
ให้น้องมั่งให้น้องมั่ง
ขี้เกียจชั่วโมงนี้ อันไหน
อืม
A
save ได้ก็ save
Y B
ช่างเถอะ มีตั้ง
R U A
มันจะตก
C
อีกอันหนึ่งมันเขียนว่าไม่ได้จ่ายก็ตัดเป็นเงินกู้แบบนี้อยากทำได้ทำเลย
ทำให้หน่อย
เต็มที่เลย ปล่อยวาง
ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง
หนึ่งใช่
เกี่ยวปะอืมอืมเอาทำอะไรก่อนจับจับโลโลดิจับโลโลไงทำโลโลเออทำงั้นเอออันอันโลได้เลยนะให้ให้ย่าปิดดูดิโลไหม
หัวเราะด้วยหัวเราะด้วย <laughs> อีกทีอีกทีโอ้ยเก่งมาก หล่อมากเลยหัวเราะแบบเนี้ย หัวเราะอีกทีที่ชอบชอบ <laughs>
เอ้ย
เดี๋ยวก็หงายหลังอะดูก็ทำดูก็ทำดูก็ทำ
เรียกไงหลังไปตรงโน้น
อืม
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ไหนหัวเราะเหมือนน้องดิ
พี่เองทำได้ทุกเรื่องเนาะ
ข
ดังๆหน่อยกี้ดังๆหน่อยเดี๋ยวหัวเราะดังๆหน่อย <laughs> ตัวตลกกับเราอะ <laughs> ตัวตลกอะ
ำขำอ่ะ
เออขำหัวเราะเหมือนน้องดิ
ตลก
แล้วยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานนี่ <laughs> ตัวตลกกับตัวตลกกับตัวตลกอะไอ้กี้เอ้ย
ในยิ้มหล่อๆไงยิ้มหล่อๆไงอืม
ฮะหัวเราะยังไง
นี่นี่นี่เอาแล้วไปทิ้งทำไมตรงนั้นอ่ะหยิบหยิบมาให้ย่าจ๋าเร็ว
เออ
ไม่หยิบอืม
หัวเราะยังไงหัวเราะเอาใหม่ดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ร้องเพลง ABC ให้ย่าฟัง
A
เร็ว
E
เร็วร้องยังไงวะ
E A B บอกว่า A B E E
มันมันจะตกอืม
ตัวเองรู้ไหมว่าเราลืมจ่าย เราก็ไม่รู้ตัวนะว่า
หลายหลายพกเลยหลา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 ย
ว่าเราลืมจ่ายค่าน้ำมาเอง
น้ำอะ
เออ แล้วอะไรรู้ไหมโมดีนะที่เรากลับมาจาก เออฟิตเนสมาวันนั้น มันมาพอดีเลยแล้วหน้าบ้านพี่บ๊วยเขาก็ลืมเหมือนกันป้าเขาสี่ร้อยหนูสองร้อยกว่าบาท เลยเมื่อวานเลย บอกไปจ่ายใช่ไหมฝากไว้ด้วย พี่บ๊วยเขาก็ลืมเหมือนกัน หนูก็ลืมหนู
โอ๊ยใครเอามาปิดหน้า
เหมือนกับ วันเดือนปีมันเดี๋ยวนี้มันเร็วเนาะเราแบบเข้าเข้าออกบ้านอะบางทีเห็นบิลแล้วก็
A
วางเฉยอะไรอย่างเงี้ย
B
แล้วเราตัดบัญชีหมดเพราะอะไรเราควรลืม
นี่เอง ไม่ได้อยู่ที่วัด
เออนั่นแหละ